ไม่ว่าตอนนี้คุณจะคิดอะไรอยู่ก็ตาม เราอยากให้คุณคิดแต่สิ่งดีๆ เพื่อเติมพลังใจในการใช้ชีวิต และเราอยากให้คุณติดตามรับฟังรายการวัยรุ่นยุคใหม่หัวใจคิดบวก
สาธุ
ค่ะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเลยค่ะ ครอบครัวยุคใหม่หรือยุคดิจิทัลนั่นเองค่ะ
เจริญพร
พระอาจารย์
ครับ
ก็ในวันนี้นะคะ หัวข้อตอนนี้เขาบอกว่าในการเลี้ยงลูกของพ่อแม่ยุคดิจิทัลเนี่ย
อืม
ควรจะต้องเลี้ยงลูกแบบไหน เลี้ยงด้วยอุปกรณ์สื่อสารหรือเลี้ยงด้วยหัวใจ
อืมจริงๆแล้วก็เลี้ยงได้ทั้งสองนั่นแหละครับทั้งดิจิทัลแล้วก็เลี้ยงด้วยหัวใจนั่นแหละจะเลี้ยงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ได้
เจ้าค่ะ ค่ะ
เพราะโลกทุกวันนี้มันก็พัฒนาไปเยอะ
ค่ะ
การที่นึกถึงเราที่โตมาในยุคก่อนสมัยก่อนเนาะเราก็โตมาแบบไม่มีสิ่งเหล่านี้แต่ว่าในโลกสิ่งเหล่านี้ซึ่งมันก็จะเป็นไปยิ่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเราปิดกั้นไม่ได้หรอก
ใช่ค่ะ อืม
ก็ให้เขาได้เรียนรู้
ค่ะ
ครับ
นะคะ ก็พ่อแม่ยุคใหม่ แต่จริงๆแล้วพ่อแม่ในยุคใหม่ก็ต้อง ต้องทันเกม ทันเกมลูกใช่ไหมเจ้าคะ
ต้อง ถูกต้องครับ
เพราะว่า เอ่อ พ่อแม่ที่ต้องบอกว่าพ่อแม่ที่อายุประมาณ ห้าสิบหกสิบ บางทีใช้ เอ่อ เทคโนโลยีไม่เป็นด้วยซ้ำ
คือ
แล้วก็ไม่ทันลูกอะค่ะ
คือสิ่งที่มันเป็นความเสียหายในเรื่องนี้ก็คือพ่อแม่ไปทำงานแล้วฝากเด็กไว้กับมือถือ
อ่า
พ่อแม่ไปทำงานในที่ไกลแล้วก็ฝากเด็กไว้กับยายอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวัยมันต่างกัน
ค่ะ
วัยมันต่างกันหรือแม้แต่ลูกเด็กเล็กแดงที่กำลังเรียนรู้โลกบางทีพ่อแม่ก็รำคาญบางทีก็โยนพอเด็กได้มือถือแล้วก็นิ่ง
อ่า
คือสิ่งเหล่านี้ในการที่จะให้เล่นได้ไหมก็ได้เล่นได้แต่ว่าจะต้องอยู่ในความดูแลของพ่อของแม่ด้วย
ค่ะ แล้วจริงๆแล้วพ่อแม่ควรจะต้องมีวินัยในการดูแลลูกแบบไหนคะ ในการที่เรายื่นมือถือให้เขา เพราะยังไงก็ตามเด็กยังต้องใช้มือถือเพื่อการเรียนด้วยนะคะแล้วก็การศึกษาหาความรู้
ถูกต้องครับ
อย่างเงี้ยพ่อแม่ควรจะมีวินัยตรงไหนยังไงคะ พระอาจารย์
พ่อแม่ควรที่จะอยู่กับลูกด้วย
ค่ะ
อย่างเด็กที่กำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอย่างเงี้ยแม่ควรที่จะอยู่ข้างๆว่าสิ่งนี้คืออะไร
ค่ะ
แล้วชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่เหมาะที่ควรในการที่จะเสพเพื่อที่จะดูเนี่ยมันควรที่จะดูเรื่องไหนที่มันสำคัญแล้วก็สนับสนุนการเรียนรู้บ้าง
อ่า
เด็กท่อง A B C D แล้วพูดภาษาอังกฤษเรียนเสียงจากการ์ตูนที่เป็นภาษาอังกฤษนี่เก่งนะ
ใช่ค่ะ
เสียงนี่เป็นเจ้าของภาษาเป๊ะๆเลยเอาแล้วเอาลูกฝึกมาจากไหนก็เปิดภาษาอังกฤษให้ลูกดูจากแม่
ค่ะ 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 ค่ะ
แม่เป็นคนเปิดให้ดู
อ่า
ให้ให้ดูตั้งแต่ต้นนั้นเลยแล้วก็เด็กชอบภาษาอังกฤษที่เนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นผลดีกับการเรียนรู้ของเด็ก
อ่า ค่ะ
สิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็สำคัญมากสำหรับการ กำกับดูแลของผู้ปกครอง
อ่า
ครับ
นะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งค่ะพระอาจารย์ บางช่วงเวลาถ้าผู้ปกครองอาจจะไม่อยู่กับลูก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีนี้ในการที่เด็กจะต้องอยู่กับโซเชียลนะคะ หรือสื่อออนไลน์ก็แล้วแต่ เรามีวิธีการปลูกฝังเด็กอย่างไร ให้เด็กไม่หลงผิด เพราะในเรื่องการหลงผิดอาจจะเกิดที่ตัวบุคคลหรือเด็กคนนั้นก็ได้
ที่เราพูดว่าจะต้องควบคุมดูแลถ้าในแง่ของการปฏิบัติของพ่อแม่ผู้ปกครองก็เป็นเรื่องยากนะ
ค่ะ
พ่อก็ทำงานตอนกลางคืนทั้งคืนแล้วกลับมาถึงบ้านบางทีก็ง่วง
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงลูกแทนแม่บ้านอย่างเงี้ยแม่บ้านก็ไปทำงาน
ค่ะ
สิ่งนี้วิธีการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการล็อก ในการที่จะควบคุม พวก YouTube
อ่า
ในการที่จะให้เด็กว่าเด็กควรจะดูอะไรบ้างมันมันมีมันมีตัว
ค่ะ
เป็นตัวล็อกบล็อกที่จะ
อ่า
ให้กำกับว่าลูกจะต้องดูสิ่งนี้เวลาที่เราหลับนะเวลาที่เราไม่อยู่นะมันก็มี
อ่าอ่าอันนี้พ่อ อ่าพ่อแม่ต้องไปศึกษาวิธี
มันมันต้องมีมันมีก็ไปที่
ค่ะ
setting ในการตั้งค่า
ค่ะ
แล้วก็ลูกคลิกไปเปิดไปจะไปเจอกับอะไรบ้างอย่างเงี้ยเราก็ให้เด็กได้เรียนรู้
อืม ค่ะ
ถ้าพูดถึงในแง่ของการเรียนรู้ของเด็กโยมพี่หนูนา อาตมาเป็นเด็กอาตมาไม่รู้เลยนะว่าอะไรจริงไม่จริง
อืม
เห็นเขา แสดงหนังอยู่ในทีวีเป็นหนังจีน
ค่ะ
หนังจักรจักรวงวงเราไม่รู้ว่ามันมี
เขาเหาะได้ค่ะพระอาจารย์
เออเขาเหาะได้เราก็
<chuckles>
เราก็อยากจะเหาะเราก็ขึ้นปีนไปที่สูงเราก็กระโดดลงมาเรา
กระโดดลงมา
ไม่รู้เลยว่ามันมีการถ่ายทำ
อ่า
อย่างพี่หนูนาตอนเป็นเด็กเนี่ยได้ดูทีวีครั้งแรกที่มันเหาะได้มันกระโดดมัน
ค่ะ ค่ะ อ่า เคยทำเหมือนพระอาจารย์เลยค่ะ เคยทำ
เออแล้วเรารู้ได้ยังไงเรา เราไม่รู้เลยว่าเขามีการแสดงเขามีการถ่ายทำเราคิดว่าเป็นจริงหมด
อ่า คิดว่าเขากระโดดลงมาจริงๆ
จริงๆจริงๆอันนี้ความรู้สึกของเราตอนเด็กเลยนะที่เราได้เป็นเด็กนักเรียน
เหาะได้จริงๆ สมัยเด็กค่ะ
<laughs> เราก็โอ้โหมันกระโดดได้ขนาดนี้เลยขนาดอยู่ประถมเราเห็นที่เขาแสดงแสดงหนังอย่างโน้นอย่างนี้เราก็เข้าใจว่ามันเป็นโลกโลกของความเป็นจริง
ค่ะ
มันมันไม่ได้มีว่าเออสิ่งนี้เป็นที่เขาแสดงนะไม่ควรที่จะไปอินอะไรมากอะไรนะ
ค่ะ
อืม
นะคะ ก็แสดงว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยพ่อแม่ก็ต้องทันลูก
ใช่
แล้วก็ทันโซเชียล ทันกระแสสังคม
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะ ไม่งั้นพ่อ
หรือแม้แต่ลูกเด็กเล็กแดงที่กำลังเรียนรู้โลกเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องใส่ใจแล้วก็รังสรรค์ สื่อต่างๆเพื่อให้เกิดการเรียนรู้แก่ลูก
ค่ะ
แล้วลูกที่จะโตขึ้นไปเนี่ยก็จะต้องได้ใช้โทรศัพท์เพื่อในการทำงานใช้โทรศัพท์ในการหาข้อมูลแล้วทำให้เขาเป็นคนมีวินัยตั้งแต่ยังเด็ก
ค่ะ แล้วตัวพ่อแม่เอง อันนี้เราพูดถึงในเรื่องของทางโลกพระอาจารย์
ส่วนมาก
ทางโลก
พ่อก็จะเครื่องหนึ่งแม่ก็จะเครื่องหนึ่งลูกก็จะเครื่องหนึ่งพ่อก็เล่นเกมแม่ก็เล่น
ใช่ค่ะ ค่ะ
เกมลูกก็ไม่รู้ดูอะไรต่อมีอะไร
ค่ะ ยุคปัจจุบันเป็นแบบนั้น แล้วแน่นอนว่าอันนี้ที่สนทนาพระอาจารย์เป็นเรื่องทางโลก ก็คือการเกี่ยวเรื่องวิทยาศาสตร์ เกี่ยวในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ที่ชีวิตจริงมันต้องใช้ แต่ทีนี้ในเรื่องของภาวะจิตใจ ของทั้งพ่อแม่แล้วก็ลูก การที่จะสอนกันได้ หรือการจะปลูกฝังกันได้ ให้เด็กไม่หลงผิด พ่อแม่มี เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ มีความรับผิดชอบในการเลี้ยงดูแบบตั้งใจจริงๆเนี่ย จะต้องมีการฝึกฝนอะไรยังไงบ้างสำหรับครอบครัวนะคะ
สิ่งโดยเฉพาะพ่อแม่ที่ มีลูกนะ เอ่อเพราะฉะนั้นเรามีอีกชีวิตชีวิตหนึ่งที่เติบโตมา แล้วก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้อง ให้ให้เวลา ทุ่มเท ทั้งชีวิตเพื่อที่จะให้เขาได้เติบโตมา
ค่ะ
ฉะนั้นเรื่องนี้พ่อแม่อย่าได้ดูเบาอย่าได้ประมาท
ค่ะ
ว่าให้เขาอยู่อยู่แบบนั้นแหละส่งไปโรงเรียนอะไรต่อมีอะไรก็ให้มันเรียนตามวิถีของมันไปแบบนั้นแหละส่วนมาก พ่อแม่ก็จะเอาเรื่องของการทำมาหากินเป็นเป็นใหญ่
ค่ะ
ถ้าลูกของเราเติบโตมาเป็นคนดีมีคุณภาพมีความรู้ความสามารถมันก็จะเบาใจเราได้นะ
ค่ะ
มันเหมือนกับการ ทำธุรกิจ อย่างหนึ่งในการที่จะลงทุนกับลูก
อา
ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเก่งแต่ว่าให้เขาเติบโตมาเป็นมีคุณภาพทางด้านจิตใจอ่ะ
ค่ะ
พร้อมที่จะให้เขาได้เผชิญกับโลก
อืม
สังคม
ค่ะ
ที่มันเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ
อืม
แล้วจริงๆแล้ว เอ่อ พ่อแม่เองควรจะต้องมีธรรมะข้อไหน หรือต้องฝึกธรรมะแบบไหนนะคะ ในการที่จะมาเลี้ยงลูกให้ได้ดี แล้วก็สอนลูกให้ได้
อืมหนามแหลมไม่มีใครเสี้ยมนะมะนาวเกลี้ยงก็ไม่มีใครกลึง ลูกจะเป็นยังไงก็ต้องดูกับพ่อกับแม่
ค่ะ
เนี่ยเราอยากได้ลูกแบบไหนก็ต้องทำตนเป็นตัวอย่างเพื่อที่จะให้ลูกืได้
อ ม
ได้ต้นแบบ
ค่ะ
ในต้นแบบในการสั่งสม อัธยาศัยนิสัยใจคอดีๆโดยการ เป็นตัวอย่าง การพูด หรือการตัดสินใจการแสดงอารมณ์ต่างๆเนี่ยมัน เกือบจะทุกข้อมันทั้งหมดของทั้งชีวิตอะที่เราจะต้อง มีคุณธรรมโดยเฉพาะในเรื่องของขันติเนี่ย
ค่ะ
ในเรื่องของขันติเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาทั้งหมดนี่แหละ ที่เป็นคุณธรรมประจำใจของพ่อของแม่ของพระอรหันต์ในบ้านน่ะ
อืม ค่ะ
ที่จะปรารถนาให้ลูกมีความสุขเจริญรุ่งเรือง ให้การศึกษาให้คุณภาพของชีวิตที่ดีนอกจากนั้นก็ยังนำพาสร้างสิ่งแวดล้อมให้ลูกของเราได้เติบโตมาแต่บางครอบครัวก็น่าเห็นใจเพราะว่ามันมีเงื่อนไขของทางด้านสังคม
ค่ะ
คือถ้าเป็นแบบนี้นี่ยิ่งจะต้องใส่ใจให้มากโดยเฉพาะลูกที่กำลัง เจริญเติบโตเป็นวัยรุ่น พ่อแม่บางคนบางทีก็ปลอมเป็น มีลูกสาวบางทีก็ปลอมเป็น เฟซบุ๊ก เป็น
อาค่ะ
ชายหนุ่ม
อา
เพื่อติดตามดูลูก
ค่ะ
ว่าอารมณ์ความรู้สึกที่มันโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก เราก็เริ่มรู้ว่าขณะนี้ตอนนี้ลูกของเรา
อ๋อ
มันมีความรักหรือเปล่าหรืออะไรยังไงโดยเฉพาะลูกที่กำลังอยู่มสองมสามเนี่ย
อาค่ะ ค่ะค่ะ
ก็จึงเป็นสิ่งที่พ่อแม่ ปวดหัวแล้วเครียดหลายต่อหลายคนก็เครียด
อืม
เพราะมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของความรู้สึก ที่ได้เรียนรู้โดยเฉพาะช่วงเวลานี้ เขาจะให้ความสำคัญกับเพื่อนมาก อะไรก็เพื่อนอะไรก็เพื่อน
ค่ะ
แม้จะมีธรรมะดีสักปานใดแต่ว่ามัน ดี เอ็น เอ แล้วก็ ความรู้สึกนึกคิดมันมันควรที่จะไปในเรื่องนี้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรังสรรค์ใน เพื่อนที่อยู่สิ่งแวดล้อม
อ๋อ
วิธีการที่จะรู้เพื่อนมันเป็นคนนิสัยแบบไหนก็ พาเพื่อนมากินข้าวบ้านเราสิลูก
ค่ะอา
ถ้ารู้ว่ามันเฟี้ยวๆหน่อย
ค่ะ
ดูมันจะออกจากเกเรเกเรหน่อยดูจากคำพูดคำจากับกิริยาอะไรลูกไปซื้อ ของเซเว่นให้แม่หน่อยอ่ามันก็ไปแล้วก็ขู่เพื่อนมัน
อืม
อย่าใช่นะ
อา
อะไรเสียหายลูกฉันเอาตายนะพ่อแม่
อาค่ะ
มีเบอร์โทรไหมเนี่ย เอาเบอร์โทรพ่อเบอร์โทรแม่มันไว้
อา อาค่ะค่ะ
คือมัน ไม่มีสูตรสำเร็จในการเลี้ยงลูกเราไม่รู้ว่าลูกของเราจะต้องไปเจอกับสังคมแบบไหนเจอกับคนแบบใด ในการเรียนรู้เพื่อที่จะปกป้องคุ้มครอง ทั้งอยู่ในสายตาและนอกสายตา
อืมเจ้าค่ะ
เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย
ค่ะโยมมี
ตลอดรอดฟัง
มีตัวอย่างของครอบครัวหนึ่งนะคะก็เป็นเป็นคนรู้จักกันลูกก็อยู่ประมาณมัธยมเด็กผู้หญิง
อืม อืม
แล้วก็โอเคเขาก็ท่องโซเชียลไงคะ
อืม
อ่าในโซเชียลเองก็ไปนัดคุยกับคนนู้นคนนี้แต่ไม่เจอตัวนะคะแต่หมายถึงว่าพ่อแม่ยังไม่เคยเจอตัวคนที่ลูกไปคุยด้วย
อืม อืมอืม ครับ
แต่นี่ไปคุยมีการนัดหมายกันมีการสนทนากันซึ่งไม่เหมาะสมทีนี้กรณีเนี้ยแม่ไปเห็นเข้า
อืม อืม อืม
ดุลูกตีลูกเตือนลูกเพราะว่าไปคุยกับเขาได้ยังไงไป
โอ้โห
ไปเอ่อติดต่อพูดคุยเหมือนจะเจอไม่เจอเราไม่รู้แต่ทีเนี้ยตรงพอเจอตรงนี้เข้าพระอาจารย์อยากจะแนะนำครอบครัวนี้อย่างไรดีเจ้าคะ
สิ่งสำคัญ
เหมือนลูกเราเข้าไปเองอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งสำคัญถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันต้องเข้าใจให้มากนะ
ค่ะ
การที่จะลงโทษด้วยคำที่รุนแรงเนี่ยมัน ยิ่งจะทำให้เขาเนี่ย หนีจากเราห่างยิ่งจะทำให้ใจเราห่างกันมาก
ค่ะ
ยิ่งจะทำให้สัมพันธภาพขาดสะบั้น
ค่ะ
ยิ่งจะทำให้เขาเนี่ยแสวงหาสิ่งเหล่านั้น
อื ม
ถ้าเป็นเด็กเล็กๆแล้วพูดคำหยาบเนี่ยเราก็ไปถามว่าหนูรู้ไหมลูกคำพูดนี้แปลว่าอะไร
อืม
อย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วก็ถ้าหนูพูดคำนี้บ่อยๆเอ่อจะ ไม่มีคนรักหนูนะอันนี้เฉพาะเด็กแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ย
เด็กมัธยม
มันควรที่จะคุยเหตุผลกับเขา
ค่ะ
เหตุผลในที่นี้หมายความว่า คือ คนที่เข้ามาคุยเนี่ย เขามามามุ่งหวังผลประโยชน์อะไรจากตัวหนู
ค่ะ
อืมแล้ว ถ้า เขาพูดมาเขาจะรักเราจริงไหมจริงใจกับเราหรือไม่อย่างอย่างเนี้ยคือพยายามที่จะพูดให้เขาเห็นว่าความรักที่พ่อแม่เนี่ยให้หนูเนี่ยมันมีค่ามีความหมายมากกับการที่จะไปแสวงหาความรักแบบนั้นซึ่งมันสุ่มเสี่ยง
อืม อืม
แล้วแม่รักหนูมาก อ่ารักมากจนกระทั่งว่าใครที่จะมาหลอกลวงหนูเนี่ยแม่ แม่ยอมไม่ได้คือ พูดด้วยความจริงใจอ่ะทำถ้าไปบอกทำไมไปทำแบบนั้นมึงอย่างโน้นอย่างนี้
ค่ะ
มันไม่มีใครที่จะคือสถานการณ์โอ เวลาจังหวะโอกาสเนี่ยมันคือในขณะนั้นไม่สมควรพูดให้มัน คือมันจะต้องเลือกเวลา
อืม
รังสรรค์เวลาในการที่จะคุยเรื่องเหล่านี้
ค่ะ
ครับ
อ่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งค่ะพระอาจารย์ที่เราเชื่อว่าหลายๆครอบครัวในยุคปัจจุบันนี้ที่สื่อโซเชียลมาแบบนี้ทำให้ส่งผลกระทบกับครอบครัวที่มีทั้งลูกสาวหรือลูกชายก็แล้วแต่ในการอาจจะถูกล่อลวงหรือมีเหตุที่ทำร้ายกันผ่านหน้าสื่อเยอะแยะมากมาย
อืม
แต่ตอนนี้ก็คือส่วนหนึ่งคือถ้าพ่อแม่มีธรรมะใช้ธรรมะในการดูแลลูกก็จะมีส่วนช่วยในการเป็นเกราะป้องกันช่วยเหลือลูกเราได้นะคะ นี่พระอาจารย์มองว่า เอ่อพ่อแม่ในยุคดิจิทัล
ครับ
กับในยุคอดีตตั้งแต่สมัยยังไม่มี Facebook ยังไม่มีสื่อโซเชียลแบบนี้มีความแตกต่างกันหรือดีไม่ดีตรงไหนอย่างไรเจ้าคะ
อืม มองเป็น เป็นส่วนเป็นส่วนไปนะ
ค่ะ
เอ่อสมัยก่อนก็ดี ที่เราไม่มีสื่อโซเชียล สมัยนี้ก็ดีที่เรามีสื่อโซเชียล
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อ มันมีสภาวะสังคมแบบนี้สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องยอมรับก็คือว่าเราปิดกั้นเขาไม่ได้ครับโยมพี่
อืม
เราปิดกั้นเขาไม่ได้หรอก ไอ้ที่มันอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตทุกวันนี้เนี่ยมันก็อยู่แบบนั้นแหละเราไม่ให้เขาดูวันนี้ไม่ให้เขาเข้าใจวันนี้วันหน้าเขาก็ไปหาดูอยู่ สิ่งสื่อสิ่งเหล่านั้นมันก็ยังอยู่ของมันอยู่แบบนั้น
อืม
ดังนั้นการที่จะอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่เขาในการที่จะทำความเข้าใจร่วมกันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นถึงสื่อถึงโทรศัพท์ต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งดีงามสำหรับครอบครัวเรา พ่อแม่ผู้ปกครองในครอบครัวเนี่ยบางคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทั้งครอบครัว
ค่ะ
เอ่อเอาสื่อโซเชียลเหล่านั้นเนี่ยมา มารังสรรค์มาช่วยกัน สร้างความสุขให้กับครอบครัว
ค่ะ
และบางครอบครัวนะทำเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะลูกสาวลูกชาย ทำกับข้าวพ่อแม่นั่งทานข้าวด้วยกันแล้วก็ทำเป็นเรื่องราวให้ชีวิตน่าติดตาม
อืม
หลายครอบครัว ที่นำสื่อโซเชียลเหล่านั้นเนี่ยมาให้เกิดเป็นเงินเป็นทอง ได้ แล้วก็หาแสวงหาความรู้ใหม่ๆ แสวงหาความรู้ที่เราชอบแล้วเอาสิ่งที่เราชอบนั้นมาพัฒนาเป็นอาชีพ
ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่ดีนะโยมพี่
ค่ะ
ครับ
นะคะ คืออยู่ที่ว่าในการจัดสรรของครอบครัวแต่ละครอบครัวถูกไหมคะ เพราะบางคนบอกว่าถ้าในอดีตไม่มีโซเชียลเนี่ยทำให้พ่อแม่ลูกรักกัน
ถูกต้อง
มีกิจกรรมร่วมกัน
อืม
เพราะไม่ต้องมีมือถือที่
ใช้ให้รักกันก็ได้
อา ต่างคนต่างอยู่
อืมใช้ใช้ให้รักกันก็ได้
ค่ะ
เออถ้าจะมีความฉลาดมากพอ
ค่ะ
คือเราเรามีสติปัญญาในการใช้มันเราไม่ได้เป็นทาสมันนะครับ
ค่ะ
เราใช้มัน
ค่ะ
คือใช้ก็ใช้ให้มันเป็นประโยชน์คือเราใช้มันแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราขาดมันไม่ได้เออแล้วก็เราหมดเวลาไปกับสิ่งที่มันไร้สาระอยู่ในนั้นมันกำลังครอบงำ
อืม อื
ชีวิตของเราครอบงำครอบครัวเรา
ม ค่ะ
เออมันจะไปตั้งต้นตรงไหนอ่ะมันควรคุยกันยังไงอ่ะ
ค่ะ
อืมมันควรจะเป็นไปในวิถีแบบไหนอ่ะทีเนี้ยเออโอ้ยเราศึกษาร่วมกันบางทีพ่อแม่ลูกหรือลูกก็ตามก็ได้โทรศัพท์มาขายของออนไลน์มาขายของออนไลน์กันไหมลูกอย่างเงี้ยเฮ้ยวิธีขายของออนไลน์ก็ขายยังไงเรามีของหน้าร้านหรือยัง
อืม ค่ะ ค่ะ อา
โอ้ไม่เป็นไรเนี่ยถือโทรศัพท์ไปโบเวเนี่ย
ค่ะ
เออโอ้ยขายของออนไลน์นะเออไปร้านขายรองเท้าร้านขายร่มก็ขอถ่ายรูปอืมถ่ายรูปซะหน่อยนึงเออเป็นยิ่งเป็นเด็กตัวเล็กๆไปขายของออนไลน์เนี่ยโอ้ยถ่ายไปเลยลูก
อาขายดีเลยอะค่ะ
เออถ้าใช่ถ้าเกิดเขาติดต่อมาช่วยส่งให้หนูหน่อยนะป้า
อา
เออมันก็เป็นประโยชน์
ค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะต้อง เอ่อ นำสิ่งที่มีในยุคปัจจุบันมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ กับตัวเราแล้วก็พ่อแม่ในยุคดิจิทัลแบบนี้
ครับ
เมื่อเช้านี้ค่ะพระอาจารย์โยมพอพูดถึงในเรื่องของมือถือ
อืม
ถ้าใน ถ้ามองในเรื่องของสุขภาพเนี่ย ถ้าเราจ้องนานๆ หรือเราใช้มือถือหรือโซเชียลนานๆเนี่ยดูนานๆเนี่ยมันมีผลกระทบในเรื่องแสงสีฟ้า
อืม
ที่จะมากระทบตาเราทำให้เราตาเสียได้ โยมได้ฟังข่าวเมื่อเช้านี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้พระอาจารย์ลอง
อ่ามันเป็นยังไงบ้าง
ลองฟังดูนะคะว่ามันเป็นสื่อจากต่างประเทศนะคะที่เซี่ยงไฮ้ที่สวนสัตว์เซี่ยงไฮ้เนี่ยเขาก็จะมีลิง
อ่าเป็นยังไงบ้าง ครับ
ลิงที่แบบคนเข้าไปถ่ายรูปได้
อืม
เขาก็เลยมีกฎระเบียบของที่สวนสัตว์แห่งนั้นบอกว่า ณ ตอนนี้ขอความ เอ่อ ขอความร่วมมือไม่เปิดคลิปให้ลิงดู
อ๋อ
อ่า เขาบอกว่าไม่เปิดคลิปให้ลิงดู ขอความร่วมมือนะคะ นักท่องเที่ยวทุกคน ทุกคนก็สงสัยว่าทำไมอ่ะให้ลิงดูคลิปแล้วก็ลิงก็สนใจ ลิงก็สนุก แต่มันมีกฎระเบียบออกมา เพราะว่าทุกคนที่จะมาถ่ายรูปกับลิง เปิดคลิปให้ลิงดูและเห็นหน้าตาลิงกริยาลิงแล้วลิงก็จะจดจ่อลิงจะดูทุกวัน ลิงดูทุกห้านาที เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปตลอด
เออ
กลายเป็นว่าลิงจะต้องมาจ้อง
ดูโทรศัพท์
เอ่อมือถือโทรศัพท์ของนักท่องเที่ยวทุกคน
อืม
ทั้งวัน มันก็จะส่งผลต่อสุขภาพตาของลิง เพราะลิงไม่สามารถจะใส่แว่นแสงกันแสงสีฟ้าได้
อืม อ่าอ่า
ได้ไหมคะ อันนี้มันก็เลยเป็น เป็นอย่างหนึ่งซึ่งมาบอกว่าเทคโนโลยีที่เข้ามามีประโยชน์ก็จริง แต่ก็มีโทษกับเรา ถ้าเราใช้ผิดวิธี
อืม
นี่เลยกลายมีกฎระเบียบตรงนี้เกิดขึ้นที่สวนสัตว์ที่เซี่ยงไฮ้
นอกจาก เออนอกจากส่งผลกระทบต่อจิตใจแล้วก็ยังผลส่งผลกระทบต่อร่างกายภายนอกด้วยนะเกี่ยวกับสายตาด้วย
ใช่นะคะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของยุคดิจิทัลที่นำมาแชร์กันนะคะว่าถ้าเราใช้อย่างพอดีนะคะ
อืม อืม
มันก็สร้างประโยชน์ให้เรา และที่สำคัญคือครอบครัวดิจิทัลแบบนี้ก็ต้องมีธรรมะในใจ
ครับ
อ่ะ พระอาจารย์ทิ้งท้ายนิดนึงนะคะ
อืม
ใน ในยุคของพ่อแม่ดิจิทัลเจ้าค่ะ
อืม คือจริงๆแล้วเรามีลูกเนี่ยเราก็มีเวลามีฉะนั้นมีลูกแล้วก็ควรที่จะมีเวลาให้
ค่ะ
คือสิ่งที่มีค่ามีความหมายมากที่สุดสำหรับการเลี้ยงมนุษย์คนหนึ่งคนคนหนึ่งเนี่ยมันไม่มีสิ่งอื่นใดที่มีความหมายมีคุณค่าได้เท่ากับเวลาครับ
ค่ะ
การที่เราทำงานหาเงินหาทองได้มากขนาดไหนแล้วไปทุ่มเทให้ได้เรียนสูงๆมีความรู้แต่ท้ายที่สุดนั้นกลับพบว่าลูกของเรากลับไม่มีความสุขในชีวิตเลย
ค่ะ
ลูกของเรากลับเป็นคนที่เอ่อเป็นคนที่คุณภาพจิตใจที่การศึกษาสูงก็ก็จริงแต่ว่าคุณภาพจิตใจของลูกของเรานั้นกลับย่ำแย่ลงซึ่งมันมันไม่คุ้มค่าแต่ประการใดเลยฉะนั้นความอดทนของพ่อแม่นี่สำคัญมากสำคัญจริงๆเลยมันควรค่าแก่การอดทนนั่นแหละเพราะว่าเขาเป็นคนที่สำคัญกับชีวิตของเราเพราะฉะนั้นพ่อแม่ต้องต้องมีความอดทนแบบอดทนแบบสุดๆเลย
ค่ะ
เป็นขันติบารมีนะกับความไม่ได้เรื่องของลูกคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่บางคนก็มีเดี๋ยวนี้เด็กมันจะมีโรคโรคหนึ่งที่สารเคมีในสมองไม่เท่ากันอีกนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เดี๋ยวจะคุยก็จะยาวอีกเพราะฉะนั้นก็ขอให้มีขันติบารมีนะมันมาทดสอบบารมีเราแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะโตมาแล้วก็เติบโตมีความรู้เป็นคนดีก็ด้วยความอดทนของพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนนั่นแหละนะก็ขอเจริญพร
เจ้าค่ะ ค่ะ เจ้าค่ะ วันนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านได้ความรู้จากพระอาจารย์นะคะ นำไปใช้ในการดูแลครอบครัวแล้วก็บุตรหลานของเราค่ะ ก็ทางรายการก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ พระครูวินัยทรชนะเดชธรรมปัญโย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกศราชวรมหาวิหารค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
ขอเจริญพร
<laughs>
เดือดเนื้อร้อนใจ ร่มใดหนอให้ร่มเงา ร่มญาติของเรา ร่มเงาพ่อแม่สบาย ร่มแห่งครูบา อาจารย์ผู้สั่งสอนไว้ ให้ได้โตใหญ่ ให้ความรู้คู่การศึกษา ร่มแห่งราชา องค์พระมหากษัตริย์ ผู้เป็นร่มฉัตร ปัดป้องพ้องทุกนานา ร่มหนึ่งประเสริฐเลิศกว่าทุกร่มกล่าวมา ร่มธรรมแห่งพระสัมมา พุทธศาสนาร่มเย็น เป็นร่มคันนี้ที่พาพวกเราก้าวผ่าน ในทุกๆด้าน แสงทานพระธรรมส่องเห็น เพียงมองเข้าใจ ให้รู้และให้อยู่เป็น ก้าวตามและทำดังเช่น พุทธองค์สอนไว้ เดือดเนื้อร้อนใจ ร่มใดหนอให้ร่มเงา พระธรรมบรรเทา ช่วยเบาร้อนให้ผ่อนคลาย เพียงมาใต้ร่ม อบรมบ่มเพาะจิตใจ ร่มเย็นและเป็นสุขได้ ใต้ร่มพุทธธรรม เพียงมาใต้ร่ม อบรมบ่มเพาะจิตใจ เย็นกายและเป็นสุขใจ ใต้ร่มพุทธธรรม